สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงปี 2565 นะคะ ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นั้นลองเข้ามาชมคลิปได้นะคะ ว่าดวงของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ หรือมีสิ่งใดบ้างที่พึงระวังนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงชะตาในช่วงปี 2565 นะคะ โดยภาพรวมนะคะของแต่ละเดือนเดือนนะคะ ก็ถ้าเป็นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะ โชว์มาว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ มีโอกาสที่จะคือต้องระวังนะช่วงเดือนมกราคมเนี่ยต้องระวังในเรื่องของจะมีคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะ จะอิจฉาริษยาคุณนะคะ เป็นช่วงที่ทำอะไรจะมีศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเป็นช่วงที่จะมีโอกาสที่จะมีคนไม่หวังดีกับคุณนะคะ หรือสังคมเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี่ยที่คุณคบหาสมาคมอยู่เนี่ยต้องบอกว่าต้องเลือกคบคนให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสเกิดศัตรูได้ง่ายนะคะ หรือทำอะไรจะมีปัญหามีอุปสรรคมีสิ่งเข้ามาทดสอบในเรื่องของสภาวะจิตใจของคุณนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยชาวราศีสิงห์จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือจะแปลว่าศัตรูจะพ่ายแพ้ไปเองนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ชาวราศีสิงห์นั้นคะคุณมีโอกาสที่จะมีการสร้างหนี้สินเกิดขึ้นนะคะ หรือมีหนี้สินก้อนใหม่ มีหนี้จำนวนมากเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีสิงห์ต้องระวังเกี่ยวกับการถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบหรือมีคดีความนะคะ ในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆภาพรวมเท่านั้นเดี๋ยวค่อยมาเจาะเป็นเดือนๆไปนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้ามุ่งเน้นเป็นเรื่องของการเงินการทองเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมช่วงประมาณเดือนมกราคม เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชค ทางการเงินจากบุตรบริวารจากลูกจากหลานนะคะ หมายความว่าท่านใดที่มีลูกมีหลานที่เขาทำมาอาชีพได้แล้วเนี่ยนะคะ ที่เขามีอาชีพสามารถเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยคุณมีโอกาสมีลูกมีหลานหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้ หรือ มีการลงทุนร่วมกันกับลูกนะคะ หรือมีรายได้ที่ต้องไปข้องเกี่ยวกับลูกหลานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีสิงห์คุณมีโอกาสที่จะมี รายได้ใหม่ๆ มีรายรับใหม่ๆเข้ามา หรือมีแนวคิดมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ที่มันสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างผลกำไรสร้างช่องทางเรื่องการเงินการทองเข้ามาเป็นอย่างดีซ้ำมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อยอด หรือนำเงินไปทำในสิ่งที่พึงเป็นประโยชน์เกิดขึ้น แล้วก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องของการเงินการทองเนี่ยดวงชะตาบอกว่า เป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะไปอยู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาต้องระวังที่จะมีคดีความเกี่ยวกับเงินกับทอง หรือถ้าให้ใครหยิบยืมเงินก็มีโอกาสถูกโกงเงินเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน หรือมีการสร้างหนี้สร้างสินเกิดขึ้นด้วยนะคะ ระวังโดนโกงเกี่ยวกับเงินทองนะคะ ต้อง ต้องวางแผนการทางการเงินให้ดีแล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะการเงินค่อนข้างที่จะเสี่ยงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องของการทำงานเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เรื่องงานเนี่ย ดาวการงานตอนนี้นะคะดวงชะตาบอกว่าดาวการงานของคุณเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะ มีการทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือมีความโชคดีทางการงานนะคะมีช่องทางในเรื่องของการทำงานที่มันต้องไปติดต่อค้าขายกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยงานตรงนี้จะดีขึ้นดียิ่งขึ้นดีมากๆด้วยนะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้กลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือไปยังย้ายกลับไปอยู่บ้านอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าเรื่องงานก็จะมีคนอิจฉามีคนริษยาด้วยเช่นกันนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ด้วยนะคะมีโชคจากบุตรบริวารเกิดขึ้นได้ลูกน้องมือดีนะคะแล้วก็ดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของ ประมาณเดือนมีนาเนี่ยนะคะมีนาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยนะคะไปอยู่ในภพปัตตนิก็มีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้ามเงินจากคู่ครองคนรักนะคะคนรักหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้หรือมีโชคจากคู่มีโชคจากเพศตรงข้ามนะคะได้เงินมาแบบลับๆก็ได้นะคะต่อมาเดือนเมษายนเนี่ยนะคะดาวเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องเงิน การเงินไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะการเงินมีเข้ามาจะมี ออกไปอย่างรวดเร็วมีโอกาสเสียเงินไปกับสิ่งที่มันไร้ประโยชน์เสียเงินไปแบบไม่ทันตั้งตัวหรือเสียเงินไปกับคนรอบข้างนะคะถ้าคุณมีแผนเสียเงินที่เป็นประโยชน์ก็ให้เสียไปด้วยนะคะจะดีเช่นเสียเงินไปกับหลักทรัพย์เสียเงินไปกับการ ซื้อรถซื้อบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีแผนจัดการในเรื่องของการเงินการทองก็ให้เสียไปในสิ่งนั้นจะดีเพราะว่าดาวการเงินไปอยู่ในภพวินาศมันก็มีโอกาสที่จะการเงินมีโอกาสที่จะวินาศออกไปหรือจะแปลในข้อดีก็คือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ทางการเงินแบบลับๆเกิดขึ้นไม่เปิดเผยไม่เอิกกระเริกนะคะรวมไปถึงดาวการเงินของคุณก็ยังไปอยู่ในภพสุภะ ก็แปลว่าในเดือนเมษายนเนี่ยคุณมีโอกาสมีรายได้จากการต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือมีช่องทางอะไรรายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือจะแปลว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเงินเดือนเงินเดือนที่มันได้ประจำเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มเงินเดือนเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือมันก็ต้องมีมุมที่ดีแล้วก็มีมุมที่เสียนะคะตามดวงดาวนะคะก็เมษายนเนี่ย ก็ดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภาด้วยเนี่ยก็ต้องมีสิ่งดีทางการเงิน นะคะ เงินมีโอกาสเลื่อนขึ้นคือได้เงินเพิ่มมีเงินโบนัสอะไรเงี้ยจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ก็ยังอยู่ในเรือนสุภาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมษาพฤษภาเนี่ยดาวการเงินก็ยังโคจรในมุมที่ดีนะคะก็มีโอกาสมีลาภผลเกี่ยวกับรายได้รายรับหรือมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสได้นำเงินบางอย่างไปลงทุนไปซื้อหุ้นหรือเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีหัวคิดหรือมี เหตุจัดฉากให้คุณเนี่ย มีการวางแผนหรือบริหารจัดการการเงินที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเอาเงินไปทำเงินหรือนำเงินไปต่อยอด เข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะดาวการเงินการทองของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนกัมมะแล้วเนี่ยเรื่องประมาณกลางเดือนนะกลางเดือนมิถุนาเนี่ย15มิถุนายนเนี่ยก็การเงินการทองเนี่ยต้องบอกว่า ทำงานใดๆงานตรงนั้นจะสามารถก่อลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเป็นอย่างดี นะคะเพราะว่าการเงินไปอยู่ในภพกัมมะนะคะมีงานก่อเงินได้เงิน คือสร้างงานสร้างเงินพร้อมกันเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะมีงานคู่ขนานมีงานพิเศษมีงาน ทำเพิ่มรวมไปถึงรายได้ก็จะมากขึ้นตามงานที่มีนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้มีงานคู่ขนานการงานขยับขยายการงานเติบโตก้าวหน้าแล้วก็เงินทองเนี่ยก็จะแตกแขนงออกไปมีเงินหลากหลายช่องทางเข้ามาด้วยเช่นกัน จากดวงชะตาจะโทรมาในลักษณะนี้ต่อมาประมาณเดือนสิงหานะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ การเงินร่วมตัวเนี่ยนะคะชาวราศี คือการเงินร่วมตัวเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยจะไม่ขาดเงินสิงหาคมเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่คุณจะโหยหาเงินฝักใฝ่เรื่องเงินทำอะไรจะนึกถึงประโยชน์เกี่ยวกับการเงินการทองมากเป็นพิเศษเป็นช่วงที่ไม่ขาดเงินมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาโดยได้มาจากใครก็ได้หรือเป็นช่วงที่คุณจะ หาเงินได้มากขึ้น นะคะดวงชะตาโชว์มาในลักษณะนี้แล้วก็ถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องงานก็มีโอกาสเกิดงานใหม่เกิดธุรกิจใหม่เกิดภาระความรับผิดชอบใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะขยันขันแข็งในหน้าที่การงานมากขึ้นเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้นกระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะคะหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางการงานมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษามีงานที่ข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศเกิดขึ้นเรื่องงานก็ดีเรื่องเงินก็ต้องดีนะในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ละเดือนก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะตามภาพดวงดาวที่โชว์มานะคะ แล้วก็ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยจะมีความผันผวนทางการงานอยู่บ้างนะคะมีเหตุการณ์ให้ เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะ ทำงานอยู่ดีๆเนี่ยมีโอกาสที่งานตรงนั้นเนี่ย มันมีชื่อเสียงมันมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนเคารพนับถือมีเครดิตในวงงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องเงินก็มีโอกาสที่จะมี หยิบจับเงินก้อนหาเงินได้มากด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะประมาณเดือนกันยานะคะถ้ามุ่งเน้นไปเรื่องเงินกันยายนเนี่ยดาวการเงินก็ยังถือว่า ดาวการเงินร่วมกับตัวอยู่ก็ยังไม่ขาดเงินนะคะการเงินจะ มีอินคัมเข้ามามากขึ้นเพิ่มขึ้น ด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีลาภผลเกี่ยวกับรายได้มีลาภผลในเรื่องช่องทางใหม่ๆรายรับใหม่ๆทางการเงิน หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ นักวิชาการนะคะงานที่มันเป็นเกี่ยวกับสาย วิชาการนักวิชาการงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากเนี่ยงานตรงนี้จะสามารถทำเงินได้ดีนะคะ รวมไปถึง ธุรกิจออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ต่อมาในเรื่องประมาณเดือนตุลาคม การเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะก็ต้องหาเงินได้มากก็คือประมาณช่วงประมาณสิงหากันยาตุลาเนี่ยการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ย จะขยับตัวดีขึ้นเป็นอย่างมาก ต้องบอกในลักษณะนี้นะคะ จะขยับตัวดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะถ้าท่านเนี่ย คิดจะวางแผนทำอะไรที่มันก่อลาภผลเกี่ยวกับเงินก่อรายได้เนี่ยให้ทำได้เลยในช่วงประมาณสิงหากันยาตุลานะคะเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสเข้ามา ได้มากขึ้นหาเงินได้มาก นะคะเป็นช่วงที่ในเรื่องของโอกาสต่างๆเกี่ยวกับรายได้เปิดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ประมาณเดือนพฤศจิกายน เนี่ยดาวการเงินของคุณนะคะไปอยู่ในภพพันธุเนี่ยก็แปลว่ามีโอกาสได้เงินมาจากหลักทรัพย์ หรือเลขบ้านเลขรถออกสลากกินแบ่งหรือเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับหลักทรัพย์ไปซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะคะ หรือมีถ้าเป็นข้อดีก็คือมีโอกาสที่จะ มีลาภผลเกี่ยวกับหรือมีโชคเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นในด้านที่มันลบก็คือมีโอกาสเสียเงินกับการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมันเป็นทุกขลาภทุกขลาภในที่นี้ก็หมายถึงว่า เอาเงินไปซื้อหลักทรัพย์ เสียเงินไปเสียเงินก้อนไปเกี่ยวกับการซื้อหลักทรัพย์แต่มันได้หลักทรัพย์มาหรือแปลสภาพจากเงินไปเป็นหลักทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะดวงมีโอกาสจะเป็นในลักษณะนี้นะดวงโชงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะมีเครือข่ายมากขึ้นมีคนรู้จักคุณมากขึ้นมีเครดิตในสังคมที่คุณ อยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่จะได้มิตรภาพใหม่ๆสังคมใหม่ connection ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาโลกทัศน์จะเปิดกว้างขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็เรื่องงานเนี่ย ก็มีโอกาสที่ดีทางการงาน นะคะ มีโอกาสที่คนในครอบครัวเข้ามาข้องเกี่ยวกับงานของคุณก็ได้นะคะหรือว่า เรื่องงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะมีเรื่อง ให้ตื่นเต้นเร้าใจทางการงานด้วยในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน นะคะดวงก็โชว์มาในลักษณะนี้ด้วยนะคะต่อมาประมาณเดือนธันวาคมของปี65นะคะดวงชะตาเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ เงินของคุณ นะคะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะมีคือการเงินเนี่ยมันถือว่าเดือนธันวาคมมันก็อยู่ในมุมที่ดีมีโอกาสดีๆในเรื่องของรายได้หรือลาภผลด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ เรื่องเงินเนี่ย มีโอกาสที่จะนำเงินคือส่วนมากนะแนวโน้มที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณส่วนมากที่คุณจะมีแนวคิดหรือหัวคิดในการที่จะนำเงินไปลงทุน มีไอเดียอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการเงินการทองนะคะ มันมีแนวคิดมีหัวคิดเกี่ยวกับการเงินการสร้างเงินอยู่ตลอดเวลานะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่ามีโอกาสมีธุรกิจร่วมกันกับคนอายุน้อยกว่า เช่น ถ้ามีลูกมีหลานก็มีธุรกิจร่วมกันกับลูกกับหลานเกิดขึ้น ลูกหลานนำลาภผลเกี่ยวกับการเงินการทองมาให้ นะคะ มันก็ แปลได้หมดเลยนะคะ แต่เรื่องเงินเนี่ยก็ต้องมีโอกาสดีๆทางการเงิน แต่ถ้าการเงินที่มันจะค่อนข้างเสี่ยงจริงสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นช่วงต้นเดือน ของปี 65 ประมาณมกราคมกุมภาเนี่ยก็คือต้องระวังคดีความหรือเกี่ยวกับเรื่องเงินทองต้องบริหารให้ดี แต่ว่าประมาณกลางๆเดือนปลายเดือนเนี่ยการเงินการทองถือว่าจะหาเงินได้มากแล้วก็ดีขึ้นด้วย หรือว่ามีคนเข้ามา support ในเรื่องของการเงิน เช่นถ้ามีลูกลูกก็ยื่นเงินให้ลูก support ในเรื่องการเงินการทอง หรือไม่เช่นนั้นท่านใดที่ไม่มีลูกไม่มีหลานก็จะแปลว่าเงินที่มีเนี่ยคุณจะเอาไปลงทุนแล้วก็ พบช่องทางในเรื่องของรายได้ใหม่ๆ income ใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะในช่วงปี 2565 สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวกับดาวเกี่ยวกับพวกกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่ากันให้ดีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ โรคผิวหนังดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปี 2065 นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า จะมีมุมที่ดีเข้ามาไม่ว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ดีเรื่องงานก็จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือขยันขันแข็งมากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้น นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย เช่นกันทางการงานเกิดขึ้นนะคะ ดวงชะตาโชว์มาในลักษณะนี้ส่วนในมุมที่มัน เสียเนี่ยเรื่องงานเนี่ยก็จะเป็นพวกมีตัวอิจฉา มีคนริษยา มีคนคอยกลั่นแกล้ง หรือมีโอกาสถูกหักหลังเกิดขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีธุรกิจทางการงานร่วมกันกับคนในครอบครัว ไม่เช่นนั้นจะแปลว่า สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสเกิดการขยับขยาย งานขยับขยายสำนักงานขยับขยายร้านค้าเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ลาภผลต่างๆเนี่ยนะคะในช่วงปี 2565 เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ